พระศาสดาจึงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไงไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่นรักษาอารมณ์ตัวเองอย่ากโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาตอย่าเคียดแค้นจริงชังอย่าตรณีโอ้อวดมีมายายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านนี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้นนะให้ใช้สันเลขาธรรมเห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกัน โกหกเพอเจ้อน,ะ Go นี่พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทําไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ใช้สันเลกรรมคือเตือนตัวเองรักษาตัวเองเมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยนะเพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเราไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธและเราจะตอบโต้เขานะ,ะเพราะเราจะ ไม่พอใจเกิดความขุนเคืองใจความไม่พอใจไม่สบายใจความขุนเคืองใจเป็นอารมณ์ของทุกคติคนที่ได้ก่อนคือตัวเราเพราะวิญญาณน,นั้นปฏิทิตังในอารมณ์นั้นแล้วอารมณ์บาลีใช้คำว่าอารมณะแปลว่าอารมณ,รมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาสัญญาสังขารเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณในพระสูตรพระองค์จะบอกว่า